ตอบชัดเรื่องมือที่ 3 แต่งงานใช้ชีวิตคู่กันมาก็หลายปีแล้ว แต่หญิง รฐาและตุลตุลยเทพก็ไม่ได้กดดัน เรื่องทายาทแต่อย่างใด ปล่อยให้เป็นเรื่องของธรรมชาติดีกว่าส่วนความหวานใดๆที่ทั้งคู่มีให้กันก็ยังมั่นคงสม่ำเสมอมีโมเมนต์มุ้งมิ้งออกสื่อตลอด แม้ว่าช่วงนี้จะมีกระแสข่าวโลกสองใบบ้างมือที่ 3 บ้างเรื่องนี้หญิง รฐาบอกว่า ถ้าเรื่องนี้เกิดขึ้นกับตัวเองก็คงตัดสินใจจบเลยเหมือนกัน เพราะมีความเชื่อว่าคนเราจะรักคนอื่น พร้อมๆกันหลายคนไม่ได้ถ้าวันใด ที่มีอีกคนเดินเข้ามามันก็ไม่ใช่คำว่าครอบครัวเหมือนเดิม สำคัญคือการเปิดใจคุยกันในทุกๆเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ และทั้งสองคนก็พยายามเข้าใจในอีกฝ่าย ให้ความเคารพในกันและกันพี่ตุลเคยพูดเสมอว่าเขาไม่สามารถทำอะไรกับคนที่เขาไม่รักได้ ซึ่งก็ทำให้รู้สึกโชคดีที่พี่ตุลได้ให้ความมั่นใจตรงนี้